สวัสดีครับเพื่อนๆและแฟนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับอ่าเห็นเกมธีมแบบนี้นะครับก็คงจะนึกว่าพี่เฟรมนี่หื่นเหลือเกินนะครับไม่ใช่แล้วนะครับตัวเกมมันมาอย่างนี้เองนะผมไม่ได้อะไรเลยนะครับแล้วเกม Military Girl นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า Military Girl มันก็เกี่ยวกับสาวๆนั่นเองโอ้ยเกมนี้นะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่อ้อ คือเสียงอะไรเมื่อกี้อ๋อไม่มีอะไรนะครับก็ตกใจเล่นๆนะครับ เอาละเราก็จะมาผูกบัญชีกันนะครับ โอเคเกมนี้นี่ง่ายเลยนะครับสามารถผูกเป็น Google ได้สบายๆนะครับส่วนแนวเกมจะบอกแนวอยู่อืมไม่เมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ใช่แนวนะไอซาลาเปาลูกเมื่อกี้ไม่ใช่แนวนะ <laughs> ก็เป็นแนว อาร์ พี จี แบบน่ารักนะครับสาวๆมาโจมตีกันนะครับโดยเน้นที่คอนเซปต์ของเอ่อซาลาเปาบิ๊กซาลาเปานะครับก็ถ้าเกิดว่าเราหิวก็ไปเซเว่นอีเลฟเว่นกันได้นะครับเพราะว่าเห็นบิ๊กซาลาเปาแล้วก็อยากกินเลยนะ เอาละครับโอ้โหเมื่อกี้ก็เห็นอาจจะเห็นรูปแบบของซาลาเปาหรือลูกโป่งน้ำนะครับที่อาจจะบิ๊กบึ้มไปหน่อยนะครับแต่พอตัดมาที่รูปก็อาจจะดูน่ารักนะครับเป็น emotion ที่น่ารักมาก อ่าพอตัดมาที่รูปนะครับก็เป็น emotion อีกแบบหนึ่งนะครับที่ อ่าเซ็กซี่เหลือเกินนะครับนี่แต่ผมบอกเลยนะว่าตัวเกมเนี่ยภาพทำมาค่อนข้างจะดูผิวเอ่อผิวไหวแล้วก็ภาพสวยนะครับดูไม่แข็งนะ อ่าในเกมอาจจะดูแบบน่ารักน่ารักนะครับแต่พอตัดภาพมาที่แบบเวลาเราใช้ skill เนี่ยบอกเลยว่าเห็นแล้วฟินมากนะครับโดยเฉพาะนางเอกคนนี้ครับตรงกลางนะครับเอาละครับ ผมให้เลือกนะครับระหว่างสาวนมแบนนะครับโอโตคุนะครับซาลาเปาไม่มีนะครับหรือว่าจะเป็นซาลาเปานะครับลูกใหญ่นะครับหรือว่าจะเป็นแตงโมลูกเบลเลอร์นะครับก็เลือกได้นะครับอยากกินอะไรนะครับ สามารถโหวตได้เลยนะครับ เอ้ยนั่นมันรถถังนี่ใช่ที่ไหนเล่าเห็นขยี้ตาดีๆขยี้ตาดีๆใช่รถถังหรือเปล่า คงไม่ใช่หรอกมั้งอืม เฮ้ยเกมมันทำออกมาดีมากอ่ะบอกเลยอ่ะนึกว่าเกมจีบสาวนะครับคือเป็นแบบว่าทรงสามมิตินะครับทำออกมาได้สามมิติและเป็นสี่มิติมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะมองข้างหน้ามองข้างหลังนะครับมองซ้ายมองขวานะครับเกมนี้ก็จะเป็นแนว เอส ที อาร์ ด้วยนะครับหรือ Strategy นั่นเองเป็นแนวรูปแบบการวางแผนการรบโอ้โห ก็ ถือว่าโอเคนะครับเกมนี้ มันก็จะเน้นถึงความน่ารักนะครับในรูปแบบของเกม แล้วก็เอ่อถ้าบอกว่าสาวโอตาคุนะครับหรือว่าพวกชอบที่ชอบแอนิเมะนะครับโดนใจแน่นอนสำหรับเกมนี้นะครับธีมแอนิเมะเลย แถมเคลื่อนไหวแบบน่ารักน่ารักด้วยนะไม่ได้แบบแข็งๆมาแข็งๆนะครับแต่มาแบบว่ามีเส้นและผิวไหวนะครับบางคนอาจจะเห็นแล้วแบบพี่ครับ ทำไมมันได้ขนาดนี้ล่ะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเปิดแตงโมกันดีกว่านะครับแตงโมหรือแตงไทยแตงร้านหรือแตงอะไรเราได้แตงโอ้โห เราได้มะละกอ มะละกอลูกใหญ่ๆใส่ไว้อยู่ในตู้เย็น สีเหลืองก็ผ่านมาเห็น สีเหลืองก็ผ่านมาเห็น หยิบกินมะละกอ โอ้ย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  นึกไม่ทันนะครับ พอเห็นซาลาเปาบวกกับมะละกอนะครับ ออกมาเป็น มะละกอกล้วยส้มกล้วยส้มมะละกอ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ สลับตำแหน่ง ลุยกันเลย ถ้าเราอยากให้สาวใช้พลังนะครับ เราก็ต้องรอหลอดสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากหลอดเต็มเราสามารถใช้ skill ได้เลย โอ้โห สาวแว่นเก่งมาก เจอบอสแล้ว โอ้ย น่ารักจริงๆเลย นี่ขนาดปกปกปิดมิดชิดนะเนี่ย ถ้ามันเปิดเผยนะครับ ถ้าเขาเป็นคนเปิดเผยนะ ไม่ต้องสืบเลยนะครับ เราจะเห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่อ่ามันอาจจะล้ำหน้าขึ้นมานะครับ ผมไม่ขอพูดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะดูหื่นกันไปนะครับ เอาเป็นว่าพอดีพอดีนะครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ปล่อยให้ตัวเกมเป็นไปตามของมันนะครับ ฉันหนาวนะ เห็นแล้วหนาวเลย เห็นแล้วหนาวแทนนะครับ เห็นแล้วหนาว เอาละครับ เราก็จบ การสอนหรือยัง ยังไม่จบ เราได้ตัวใหม่มา ฉันหนาวนะ จะหนาวอะไรเยอะแยะ <laughs> โอ้โห เอาซะแบนเลย แตงโม แตงไทย แตงร้าน แตงไก่ แตงแตง อะไรไม่เท่าแตงโม แตงไทย แตงร้าน แย่ แตงโม แตงร้าน แตงโม แตง โอ้โห เห็นมะละกอไม่ได้เลยนะครับ อยากกินเหลือเกิน เออ เห็นแล้วอยากไปซื้อผลไม้มะละกอมากินเลย เกมก็ทำเวอร์เกิน สงสารคนดูมั้งเหอะ <laughs> สงสารคนเล่นมั้งเหอะ อ๋อ สงสัยเขาเอาใจนะครับ ให้กับหนุ่มๆนะครับที่ชอบรับรอง หนุ่มเห็นใครๆก็รัก โห เอาซะขนาดนี้เลย อัพไซส์ซะแบบ อื้อหือ สระบึ้ม เอาซะแบบ อื้อหือ เห็นแล้วก็บอก สรุปเราจะเล่นเกมหรือเล่นอะไรดีอยู่เนี่ย <laughs> อุ้ย เราได้ตัวใหม่แล้วอะ โมเอะมากๆอะ สุดๆเลยนะครับ โห เกมนี้มันเน้นความสดใสน่ารักนะครับ เอาละครับ เราก็มาวางแผนกันดีกว่านะครับ ในส่วนของการวางแผนนะครับ เราสามารถที่จะเลือกตำแหน่งต่างๆได้นะครับ โดยการจิ้มที่หน้าจอและเลือกวางกลยุทธ์นะครับ แต่ว่าซิสเตอร์เนี่ยน่าจะเป็นสาย support นะครับ เกมนี้มันก็จะมีทั้ง support แล้วก็ในส่วนของโจมตีนะครับ หรือแท้ง ซึ่งพอหลอดเกจเราเต็มเนี่ย เราสามารถใช้ skill ได้นะครับ อ่า เราเจอบอสแล้ว หรือว่าเราจะให้มันใช้อัตโนมัตินะครับ อันนี้คือเรากดแบบ player อัตโนมัติ อ่า จบเกม เกมนี้ก็เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เพลินๆนะครับ ทีเด็ดอยู่ที่สาวๆนะครับ เกมนี้คือเขาเน้นสาวๆอยู่แล้วอ่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วอ่ะว่า girl อ่ะ girls มี S ด้วยนะ แปลว่าสาวเยอะนะครับ เย่จบ Sister Sister คือมันทำให้ตัวเกมมันไม่แข็งนะครับ ด้วยการเคลื่อนไหวของ emotion ของตัวละครนะครับ ซึ่ง อ่า ผมดูแล้วมันก็โอเคนะครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าค้างด้วยนะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเจอหน้าจอค้างแบบนี้นะครับ ก็ให้ออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ ก็จะหายไปนะครับ อาจจะเน็ตหลุดนะครับ เอาละครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆสำหรับเกมนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ